สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องที่ไทย p.channel นะครับวันนี้พบผมในเรื่องข้องอเก่าๆหนึ่งอันเป็นข้องอ พี ซี แบบนี้นะครับถ้าเราจะใช้ต่อเราจะทำอย่างไรดีครับเพราะว่าในการต่อท่อ พี ซี แบบนี้ต่อไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ ในวันนี้ทางช่องที่ไทย p.channel จะมาดัดแปลงข้อต่อ พี ซี หรือข้องอ พี ซี แบบนี้นะครับให้ใช้งานต่อได้ทำแบบนี้เลยครับ ถ้าเราจะใช้ข้องอ พี ซี เก่าๆต่อไปนะครับเราจะต้องมาใช้ตัวช่วยเป็นเศษท่อ พี ซี ขนาดสามหุนและเศษท่อ พี ซี ขนาดสี่หุนนะครับในการต่อกับอุปกรณ์สำหรับข้องอ พี ซี แบบนี้นะครับเราจะต่อไม่ได้เพราะว่าตรงรอยต่อจะมีน้อยเห็นไหมครับถ้าเราต่อเข้าไปนะครับต่อไม่ติดแน่นอนและก็หลุดแน่นอนครับเพราะว่าตรงนี้นะครับไม่สามารถต่อเศษท่อ พี ซี ขนาดสามหุนเข้าไปได้เพราะว่าเราต่อไว้นานแล้วเราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับและตรงด้านนี้นะครับเราก็ต่อได้โดยการใช้แบบนี้เลยครับ เราจะมาต่อด้านนี้กันก่อนนะครับโดยการใช้เศษท่อ พี ซี ขนาดสามหุนเพราะว่าเราต่อได้นะครับทำแบบนี้เลยครับ ตรงด้านนี้นะครับเราสามารถต่อเศษท่อ พี ซี ขนาดสามหุนเข้าไปได้นะครับเราจะมาทากาวกันก่อนนะครับ และเราจะมาทากาวท่อ พี ซี ขนาดสามหุนกันเลยครับ แล้วเราสวมเข้าไปเลยครับดูสิครับทำได้แน่นอน เห็นไหมครับเข้าไปแล้วและในการต่อไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดก็ได้นะครับเราทากาวตรงนี้เลยครับ เราจะใส่สามทางท่อ พี ซี หรือเป็นข้อต่อเราก็ใช้ได้แต่เราจะต้องมาใช้ตัวช่วยเป็นท่อ พี ซี ขนาดสี่หูนะครับทากาวด้านในเลยครับ และสวมเข้าไปที่ท่อ พี ซี ขนาดสามหูกันเลยครับจะเข้าไปได้พอดีเห็นไหมครับ แล้วทีนี้นะครับเราจะต่ออุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับโดยการทากาวที่ท่อ พี ซี ขนาดสี่หุนกันเลยครับ แล้วเราใช้สามทางหรือตัวต่อท่อ พี ซี ขนาดสี่หุนนะครับสวมเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับจะเข้าไปได้พอดีและข้องอ พี ซี แบบนี้นะครับเก่าๆแบบนี้เราก็ใช้งานได้หนึ่งข้างแล้วนะครับแต่สำหรับด้านนี้เราจะทำอย่างไรดีครับ ข้องออันนี้นะครับด้านนี้ต่อไม่ได้เพราะว่ามีท่อ พี ซี ขนาดสามหุนขวางอยู่เราจะต้องมาตัดตรงนี้เลยครับ เมื่อเราตัดไปแล้วทีนี้เสร็จแล้วล่ะครับต่อได้แน่นอนโดยการทำแบบนี้เลยครับเราจะทากาวเข้าไปที่ข้อต่อ แล้วเรามาทากาวท่อ พี ซี หรือว่าเศษท่อ พี ซี ขนาดสามหุนกันนะครับ ทีนี้นะครับข้องอ พี ซี ที่ใช้ไม่ได้จะใช้ได้แล้วครับเราจะใส่เศษท่อ พี ซี ขนาดสามหุนเข้าไปได้แล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วเราจะทำยังไงถึงจะต่ออุปกรณ์ได้เราก็ทากาวเลยครับ แล้วเรามาทากาวเศษท่อ พี ซี ขนาดสี่หุนด้านในกันครับ เราสวมไปที่เศษท่อ พี ซี ขนาดสามหุนเลยครับจะเข้ากันได้พอดี เห็นไหมครับทีนี้แหละครับเราจะต่ออุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวาล์วหรือว่าบอลวาล์วแบบนี้นะครับก็ต่อเข้าไปได้แล้วครับเดี๋ยวดูนะครับ จะสวมเข้าไปได้พอดีเห็นไหมครับ แบบนี้เราก็ใช้ข้อต่อหรือว่าข้องอ พี ซี อันนี้นะครับใช้ได้ต่อไปแล้วครับดูสิครับไม่ว่าเราจะต่อสามทางหรือจะเป็นบอลวาล์วแบบนี้เราก็ใช้ได้ต่อไปแล้วครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมวิธีการต่อข้อต่อ พี ซี ที่ใช้ไม่ได้แล้วอย่างข้องอแบบนี้นะครับเราใช้ได้ถ้าเราทำวิธีนี้เลยครับ